อ่ะ ต่อ ต่อนะครับ ข้อจำกัดของ ไม่ซ้ำคนอื่น หรือ ถ้าซ้ำคนอื่นก็ใส่อาศัยของช่วงเวลาที่ศึกษาเสีย หรือใส่ปีเสียหรือใส่รอบเสียก็ได้นะครับ คือถ้าชื่อไปซ้ำ ก็ เขาปีไหนล่ะ แต่อันนี้ที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าบางทีในพื้นที่เดียวกันนะครับแต่คนพื้นที่ก็ไม่เป็นไร นะครับ อ่าปีปัจจุบันปีอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าใส่ว่าปีปัจจุบันไม่ได้นะครับ ต้องระบุให้ชัดนะฮะอ่า แล้วทีนี้ต่อไปครับ ไม่ควรตั้งชื่อเรื่องที่ขึ้นต้นด้วยวลีแต่ชื่องานวิจัย เป็นวลีแต่ไม่ควรขึ้นต้นด้วยคำว่าการศึกษาการวิเคราะห์ นะครับเพราะอะไรครับเพราะงานวิจัยมันคือการศึกษาอยู่แล้วมันคือการวิเคราะห์อยู่แล้วนะครับอ่า และต่อไปก็คือว่า ไม่ควรขึ้นต้นด้วยว่าคำว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อทำไมจึงใช้คำนี้ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อทำไมจึงใช้คำนี้ว่าไม่ควร ก็เพราะว่าเวลาคุณจะศึกษาทำวิจัยใช่ไหมครับคุณต้องรู้ปัจจัยตัวนี้อยู่แล้วคุณต้องศึกษาปัจจัยอิทธิพลที่มีตัวนี้เพราะอิทธิพลตัวนี้มันก็จะต้องไปอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับคุณต้องไปใส่ไว้ในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุประสงค์ของการวิจัยหรือสมมุติฐาน นะครับ สไลด์ต่อไปใช่ไหมอ่าโอเคครับ
ขอ pointer ให้ผม
ได้ไหม
โอเคได้ครับ
ได้เลยนะอ่าโอเค ตัวบนนี้ใช่ไหม
ซ้ายขวาได้เลยครับ
โอเค อ่ะ ปัญหาของการวิจัยเราต้องรู้หันการเขียน ความสำคัญปัญหาของการวิจัย เขียนยังไงครับเขียนให้เขาเห็นว่า ชื่อที่เรากำลังวิจัยเนี้ย เรื่องที่เรากำลังจะวิจัยเนี้ยสำคัญ น่าศึกษา มีผลกระทบอะไรบ้างที่ผ่านมา ก็พูดง่ายๆก็คือ สร้างความโน้มน้าวจิตใจเขาให้เห็นด้วย กับเรา นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ เวลาเรากำหนดวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์คืออะไรครับ ก็คือสิ่งที่เราแจกแจงสิ่งที่เราจะ ศึกษา นะครับอ่ะดูตัวอย่างนะครับดูนะ เช่นเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉะนั้นพอเรามาเขียนวัตถุประสงค์เราเขียนไงครับดูสิครับ ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้ง สมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในประเทศไทยของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นี่คือเราอยากรู้อะไรวัตถุประสงค์เราอยากรู้ ความรู้ที่เกี่ยวกับของผู้เลือกตั้งว่าเขามีความรู้มากแค่ไหนเราจึงต้องไปศึกษาอ่ะที่สองทัศนคติที่สามพฤติกรรมเพราะฉะนั้น วัตถุประสงค์สามข้อก็พอแล้ว นะครับวัตถุประสงค์ก็สามข้อก็พอแล้ว อ่ะทีนี้ วัตถุประสงค์ทั้งสามข้อนี้มีใครที่คิดว่ายังไม่กระจ่าง อ่ะลองดูนะครับลองดูมีใครที่คิดว่ายังไม่กระจ่างว่าเฮ้ยผมจะเขียนได้ไหมเนี่ยผมจะเขียนได้ไหมเนี่ย ถ้าคุณ ใช้ชื่อ ที่คล้ายๆกับ เรื่องนี้ ผมรับประกันได้เลยว่าคุณเขียนวัตถุประสงค์ฉลุย เพราะแค่คุณนั่งทำความเข้าใจใช่ไหมสักประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเช่นเข้าห้องน้ำถ่ายหนักเปิดให้เย็นๆหน่อยแล้วก็นั่งดู อย่าให้ใครเคาะนะฮะ ถ้าเคาะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวความรู้หายอีก เนี่ย คุณดูสิครับว่าเขาพูดถึงอะไร ถ้าคุณไปบอกว่าอะไรนะ เช่นคุณตั้งชื่อเรื่องนะ สมมุติเฉยๆนะครับ พฤติกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประชาชนในอบต.นี้ ใช่ไหมครับนะผมยกตัวอย่างนะ พฤติกรรมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนของ ประชาชนในองค์การบริหารส่วนตำบลกสมมุตินะครับเห็นไหมครับ คุณตั้งได้แล้วใช่ไหมว่า ความรู้เกี่ยวกับ การเลือกตั้งเห็นไหมครับ ข้อที่สองคุณล้ออีก ทัศนคติ แค่คุณ บิด นิดเดียว พฤติกรรมการเลือกตั้ง ในครั้งปัจจุบันของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียเราเติมเข้าไป จบไหม นี่ไม่ใช่วิชามารนะครับอาจารย์ ไม่ใช่วิชามารนะ แต่นี่คือเทคนิคของการทำงานวิจัยสำหรับมือใหม่ พวกเราใหม่ไหม อ่า ใหม่มากๆใหม่ถอดด้าม หรือถอดมานานแล้ว <laughs> ใช่ไหมเออ นี่ไม่ใช่วิชามารไม่ได้สอนวิชามารแต่สอนเทคนิคเทคนิคพวกนี้มันเกิดจากไหน ก็เกิดจากการกระทำซ้ำๆซ้ำๆที่เป็นทักษะนั่นแหละก็จริงๆแล้วอ่ะ มันก็คือการวิจัยนี่เองนะครับแต่เราไม่คิดว่ามันเป็นงานวิจัยเพราะว่าเราไม่ได้ไปเขียนอะไรเลยที่เป็นรูปแบบ ฉะนั้นอะไรที่คุณทำซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยคุณจะเกิดทักษะ ถูกไหมครับพอเกิดทักษะคุณสามารถเอาไปเขียนเป็นทฤษฎีที่เรียกว่าติดพื้นที่ได้ ground theory ใช่ไหมฉะนั้นทฤษฎีมันก็คือส่วนหนึ่งของงาน วิจัยโดยเฉพาะงานวิจัยเชิง คุณภาพ นะครับเพราะงานวิจัยเชิงคุณภาพนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ ground theory ก็คือทฤษฎีติดพื้นที่บางที่เขาเรียกว่า ground theory บางเรียกเขาทฤษฎีแม่อะไรพวกนี้อะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับอ่า อ่าพอถึงตรงนี้พอพอจะโอเคไหม แต่ถ้าเข้าใจไม่หมดไม่เป็นไรนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจทั้งหมดก็ได้เอาแค่พอประมาณแล้วเดี๋ยวผมจะส่งเข้าในไลน์ตั้งแต่เริ่ม หัวข้อเลยว่าคุณควรจะเขียนหัวข้อยังไงแล้วถ้าใครบอกว่าอาจารย์ผมสนใจเรื่องนี้แล้วก็เขียนมาแล้วจะเกลาให้ไปเลย เพราะฉะนั้นสองวันคุณได้หัวข้อ ซึ่งไม่มีที่ไหนก็ทำกันแต่ที่นี่จะทำนะครับแล้วท่านนะครับ อยากจบเร็วๆไหม ถ้าอยากจบเร็วๆก็ทำงานเร็วๆก็เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย นะครับ อันดับแรกคือ เงื่อนไขของมหาลัยสถาบัน ถ้าเขาบอกว่าอันนี้สอบประมวลวิชายังครับ อสอบแล้วแล้วติดอะไรอยู่ครับ อะ อ่านี่ก็นี่ก็จะจบแล้วนี่ใช่ไหมก็จบแล้วสอบบทแล้วจะสอบใช่ไหมเออจะสอบแล้ว แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนี่เนาะ ก็ต้องเราจะสอบอยู่แล้วใช่ไหมเออรับรองจบแน่นอนเห็นไหมเออ จบแน่นอนครับ เออ เมื่อไหร่ที่ เขาเซ็นอนุมัติให้สอบนั่นคือจบแล้วครับ นั่นคือจบแล้วครับ นั่นคือจบแล้วเพราะว่าคนที่คนแรกที่เซ็นอนุมัติให้ท่านจบก็คือประธานที่ปรึกษาที่ปรึกษาต้องรับผิดชอบนะครับ อันนี้เรื่องอันนี้เป็นเป็นธรรมเนียมเป็นปกตินะครับเมื่อที่ปรึกษาหลัก advisor เนี่ย เซ็นให้ขึ้นสอบนั่นหมายความว่าต้องรับผิดชอบงานของคนนี้นะครับ ไม่ใช่เด็กต้องรับผิดชอบนะครับต้องรับผิดชอบงานของเด็กนะครับแล้วที่ปรึกษาต้องคอยแก้ต่างให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่มาตีเด็กเองนะครับเคยมีนะ ผมเป็นประธานที่ปรึกษาตีเด็กผมบอกผมเรียกเข้าไปคุยในห้องน้ำเลยบอกเฮ้ยมันคนละเรื่องแล้ว ต้องคอยปกป้องเด็กครับ แต่ว่าไม่ใช่ปกป้องจนออกหน้าไม่ใช่นะครับพอเป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะพอให้มันพอไปกันได้อย่าให้เด็กจนอ๋อเป๋ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาสอบเทคนิคนะครับเวลาสอบนะ ค่าอย่างเดียวนะครับ ค่าอย่างเดียวครับ แล้วถ้าตอบไม่ได้นะครับ ยิ้มเจือนๆแล้วแล้วก็ก้มหน้าหน่อยๆนะครับ เออแล้วถ้าที่ปรึกษาเขาเขาเรียกอะไรอะไวนะเขาจะ ชี้แจงให้เขาจะชี้แจงให้ครับ เพราะเรื่องพวกนี้ผมเชี่ยวชาญผมทำนักช่วยนักศึกษามาเยอะ <laughs> นะ เราแต่ว่าถ้ากรรมการสอบที่เขาเข้าใจนะใจดีหน่อยนะครับ เขาก็ไม่ไล่ต่อเขาไม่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 จี้นะครับเขาก็เข้าใจแล้วว่าเด็กตอบไม่ได้ นะครับเขาเข้าใจแล้ว แต่คิดว่าโดยโดยโดยบุคลิกแล้ว แน่นอนครับเป็นมหาบัณฑิตแน่นอน นะครับ อ่าประโยชน์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับซึ่งซึ่งในงานวิจัยไปดูได้เลยนะครับเขียนผิดเยอะมาก นะครับ เขียนผิดเยอะมาก บางทีเอาอะไรฮะ วัตถุประสงค์ครับ วัตถุประสงค์มาเป็นประโยชน์ นะครับ ประโยชน์ของก็คือที่รับคืออะไรก็หมายความว่าสิ่งที่ ทำเสร็จแล้ววิจัยเสร็จแล้วแล้วเอาไป ไปทำไปสร้างเป็นกิจกรรมนั่นแหละคือเราก็เขียนตัวนั้นแหละครับนั่นแหละคือประโยชน์ว่า จะไปทำอะไรบ้างหลังจากที่งานวิจัยจบแล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยแต่ว่าหลายๆครั้งที่ผมอ่านงานวิจัยมัน สลับไป สลับมาแม้กระทั่งไอ้นี่ก็เหมือนกันอาจารย์ แม้กระทั่งวัตถุประสงค์ไปเราจะสังเกตนะอาจารย์วัตถุประสงค์คือจะมีคำว่าศึกษาใช่ไหมอ่าศึกษาศึกษา จริงๆแล้ว มันไม่ใช่นะครับศึกษาจริงๆแล้วมันควรจะเป็นประโยชน์พวกนั้นมากกว่าเห็นไหมแต่ว่าเพื่อสละสลวยทางทางงานวิจัยจึงใช้คำนั้นเพื่อศึกษาเพื่อศึกษาเพื่อศึกษาแต่จริงๆแล้วถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่นะ เอาเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเพื่อให้สละสลวยทางทางทางงานวิจัยเท่านั้นเองนะ อ่าสมมุติฐาน ก็คือสมมติฐานคือก็คือระบุความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับระหว่างตัวแปร ว่า ไอ้ไอ้ไอ้สมมติฐานที่เราตั้งไว้เนี่ยเมื่อเราทำวิจัยแล้วเนี่ย มันเป็นไปอย่างที่เรา ตั้งสมมติฐานหรือเปล่า แล้วถ้ามันไม่เป็นไปล่ะ เออ ต้องถามอาจารย์อาจารย์ก็เชี่ยวชาญ ถ้าเราตั้งสมมติฐานแล้วเราพิสูจน์มันไม่เป็นไปตามนั้นล่ะ เออ ไม่ต้องตกใจครับสมมุติฐานปรับได้ครับ ปรับได้อธิบายได้ครับ นะครับ เพราะบางทีเราตั้งเธอนะ
ต้องต้องต้องเข้าใจก่อนว่าเราตั้งสมม
คือจริงๆอย่างนี้ทำไมว่า ต้องตั้งสมมุติฐานเหรอ จริงๆนั่นหมายความว่า เหมือนกับว่าเราวางแผนเหมือนกับว่าเราวางแผนล่วงหน้าว่าเราเราคิดว่าอย่างนี้นั่นคือความคิดเรานะครับหันหานวิจัยจึงเป็นบางครั้งถามว่าจำเป็นต้องมีเหรอ อ่า หานวิจัยเชิงคุณภาพเราบอกไม่มีใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะไม่มีสมมติฐาน แต่ในความเป็นจริงมีครับ เพราะสมมติฐานในงานวิจัยเชิงคุณภาพมันอยู่ในใจเรา มันอยู่ในใจเราครับมันอยู่ในใจเรา นะฮะ เพราะฉะนั้น แค่เขียนถึงความสัมพันธ์ของตัวแปรนั่นคือสมมุติฐานนะครับ อ่าลองดูตัวอย่างสมมุติฐานครับที่ดีและไม่ดี ถ้าเราดูสี่ตัวนี้เราดูที่ว่าสมมุติฐานตัวไหน ดีและไม่ดี ถ้าใช้วิชาแบบถ้าใช้วิชาแบบตอนที่เรียนมัธยมผมว่าทุกคนรู้ เออเช่นเราตอบข้อสอบอะไรอ่ะ ข้อไหนใส่อาจารย์ให้ยาวมาอันนั้นเลยถูก <laughs> อย่างเงี้ย <laughs> ดูดิครับ อ่าเราลองดู อ่า เอาข้อหนึ่งนะครับเอาข้อหนึ่งชี้ให้เห็นกันเลยตรงนี้เลยความพอใจในการทำงานมีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน ดูสิครับว่าอันไหน ตัวแปรต้นอันไหนตัวแปรตาม อ่า เราว่าในสี่หัวข้อนี้ สมมุติฐานไหน สมบูรณ์ที่สุด ครอบคลุมประเด็น อ่าในเขตเมืองสตรีที่ทำงาน นะครับ ในเขตเมืองสตรีที่ทำงานพูดถึงอะไรเขตเมือง แล้วก็พูดถึงอะไรสตรีที่ทำงาน นอกบ้าน มีบุตรน้อยกว่าสตรีที่ไม่ทำงานนอกบ้านเห็นไหมครับเป็นเหตุเป็นผลและชัดเจนอ่ะเรามาดูต่อ ดูสมมติฐานที่หนึ่งครับ แม้จะระบุให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรสองตัวและสภาพของตัวแปรแต่ละตัวกล่าวคือความพอใจในการทำงานเป็นตัวแปรอิสระ ประสิทธิภาพของการทำงาน ของการทำงานเป็นตัวแปรตามแต่ไม่ระบุอะไรครับ ว่าเป็นลบหรือเป็น บวกอ่านะครับอ่ะ อ่ะตัวแปรที่สองมาดูดิครับ ระบุไว้ชัดเจนกว่าข้อที่หนึ่งคือระบุทิศทางว่าการสมรสเป็นปัจจัยสาเหตุ ที่ทำให้สตรี ลาออกจากงานนอกจากนั้นยังระบุถึงประชากรที่อยู่ในข่ายการศึกษาอีกด้วย ซึ่งในที่นี้คืออะไรครับ โรงงานอุตสาหกรรมอันนี้ก็สมบูรณ์กว่าข้อที่ หนึ่งอ่ะต่อไปครับ สมมติฐานระบุแต่เพียงว่า ตัวแปรสองตัวมีความสัมพันธ์แต่โดยไม่เชี้เลยว่า ตัวแปรใดเป็นตัวแปรอิสระตัวแปรใดเป็นตัวแปรตามหันตัวแปรอิสระก็คือตัวแปรต้นนะครับตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระคือตัวแปรก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับให้จำไว้เลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับตัวแปรตามก็คือผลของตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระนะครับ อ่าข้อที่สี่ดูนะครับ เป็นข้อที่ชัดเจนที่สุดที่ระบุถึงความสัมพันธ์ประเภทของตัวแปรทิศทางความสัมพันธ์ว่าเป็นไปในทางลบ ตลอดจนระบุเงื่อนไขได้ว่าความสัมพันธ์ของสิ่งในเขตเมือง นะครับ ทีนี้ ถามว่า สมมติฐานเขียนได้แล้วใช่ไหมวัตถุประสงค์เขียนได้แล้วยังมั่นใจไหม ถ้าผมสามารถ ส่งเขาเรียกอะไรนะ ข้อเปรียบเทียบให้อธิบายให้แล้วคุณมีอยู่ในตัวด้วยเขียนได้ไหม อ่ะเขียนได้ไหม เขียนได้ไหม อ่า มันจะเขียนไม่ได้ได้ยังไงก็การเขียนล้อนะครับ เออมันจะเขียนไม่ได้ยังไงใช่ไหมแต่ว่าอาจต้องใช้เวลาสัก นิดหนึ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาเพราะว่ามันยังเป็นของที่ใหม่อยู่ใช่ไหมอ่ะเธอเขียนได้ไหมครับเออคุณเขียนได้ไหมอย่าเธอเลยเธอดูเด็กเกินไป เฮ้ยเออพูดผิดขอโทษขอโทษ เขียนได้ไหมครับเออ สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เราทำไม่ได้คืออะไรรู้ไหม เราไม่ศรัทธาในตัวเอง เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองเราทำได้หมดครับ เพราะถ้าทำไม่ได้ถามผู้รู้ ถูกไหมเออทีเรื่องอื่นเนี่ยถามจังอะไรอย่างเงี้ยเราเคยพูดนะทีเรื่องอื่นที่ถามจังทำไมเธอยังไม่กลับบ้านโทรแล้วโทรอีกเธอไม่กลับบ้านที่ถามจังเลยนะ เออเงินเดือนออกแล้วทำไมไม่ให้ฉันเนี่ยถามจังเลย เออใช่ไหม <laughs> พระพยอมยังบอกว่า เอาพระอมพระ จะได้พูดไม่ออกทำไมพูดไม่ออกเพราะถ้าพูดแล้วพระหล่น <laughs> ตัวแปร อ่ะ พอพูดถึงตัวแปรเริ่มงงนะหลายคนเริ่มงงตัวแปรเพราะที่เคยพูดไปแล้วนะว่าในงานวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยก็จะมีตัวแปรหลักๆนะครับก็คือตัวแปรต้นหรือตัวแปรตามไอ้ไม่ใช่ตัวตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับก็คือพวกเพศพวกอะไรพวกนี้นะพวกเพศพวกอายุอะไรพวกนี้นะครับอ่า ในขณะเดียวกันตัวแปรตามก็คือผลของตัวแปร ต้นนะครับมันจะมีความสัมพันธ์เวลาทำวิจัยก็เราไปพิสูจน์ความสัมพันธ์ของตัวแปรนะครับอ่ะพักตรงนี้สักนิดนึงนะครับเพราะวิจัยบางทีก็อาจจะเมื่อยเหมือนกันอ่ะมีใครจะสอบถามเชิญนะครับตอนนี้อาจารย์ก็ได้นะครับอาจารย์ อาจารย์ถามได้นะครับเพราะว่าจะเป็นไกด์ให้ กับทางนักศึกษาด้วยนะครับ